สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการประดิษฐ์ประดอยและนิโคลเทริโอค่ะ ที่จะพาคุณมา DIY ของด้วยตัวคุณเองค่ะ เราจะมาพบกับรายการประดิษฐ์ประดอยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงค่ะ ผ่านช่องทางการรับชมทางจาน PSI ระบบ C band และ KU band ช่อง 30 นะคะ จานดำอื่นๆ ช่อง 60 และก็จานเหลือง DTV ช่อง 119 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าในมือของกี้นี่คืออะไรนะคะ มันก็คือกระเป๋าสตางค์นั่นเองนะคะ กระเป๋านี่คือน่ารักมากเลยนะคะ เล็กพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่เศษสตางค์ค่ะ สมมติว่าเราขึ้นรถเมล์นะคะ เราก็ จ่ายรถเมล์นะคะ นี่ง่ายๆ หรือใครที่ไม่อยากที่จะ ถือกระเป๋าใหญ่ ๆนะคะ ก็พกพาแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วกระเป๋าอันนี้ เชื่อไหมคะว่าเขามีชื่อพิเศษของเขานะคะ เขาชื่อว่ากระเป๋าปิ๊กแป๊กค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดปิดมันจะมีเสียงปิ๊กนะคะ แล้วมันก็จะมีเสียงแป๊ก <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะคะ วิธีการทำกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมา โชว์เทคนิคในการทำให้เราค่ะ เดี๋ยวเราไปชม VTR กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ June นะคะจากร้านจูนคลิวอะค่ะก็ เข้ามาทำงานเกี่ยวกับจูนคลิวเนี่ยเริ่มสนใจมาก็ประมาณถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 5 ปี แต่ว่า เริ่มที่จะมา เหมือนกับดูแลเพื่อนๆพี่ๆคุณอาเนี่ยก็ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วอะค่ะก็เลยได้เกิดเป็นร้านจูนคลิวนี้ ร้านจูนคลิวนี้ก็ เริ่มจากความที่เราชอบเกี่ยวกับงานการฝีมือมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็มาพบผ้าที่รู้สึกว่ามันมีสีสันมากแล้วสามารถที่จะเล่นกับมันได้แล้วก็ พอลูกอะค่ะเกิดจากลูกอยู่สาธิตจุฬาก็เลยมาอยู่แถวสามย่านก็เลยมาเปิดร้านนี้เพื่อจะเหมือนกับเป็นสังคมหนึ่งมาเจอ คุณแม่ทั้งหลายแล้วก็มานั่งทำงานร่วมกันก่อนที่จะ กลับบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะก่อนรับลูกแล้วก็เลยเป็นสังคมกลุ่มเล็กๆที่อบอุ่นหนึ่งสังคมขึ้นมา สิ่งประดิษฐ์วันนี้ค่ะจูก็จะมาแนะนำชิ้นงานเล็กๆซึ่งมันไม่เหมือนใครแล้วก็เราสามารถที่จะเอาผ้าหลากหลายดีไซน์ตามความเหมาะสมของผู้รับนะคะ
แล้วสิ่งประดิษฐ์ในวันนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ
สิ่งประดิษฐ์วันนี้เราจะเป็นกระเป๋าปิ๊กแป๊กใบเล็กๆนะคะ ขนาดเท่า1ฝ่ามือ
แล้ว คิ้วนี่คืออะไรคะ
งาน quilt ของเราก็คือเกิดจากการเย็บประกอบผ้า3ชิ้นคือผ้าด้านหน้าคือ decorate แล้วก็ใยสังเคราะห์อัดแผ่นที่เราเรียกกันในเมืองไทยนะคะก็คือเรียกว่า warming แล้วก็ผ้า backing ผ้าข้างหลังเพื่อไม่ให้ ส่วนของใยเนี่ยมาสัมผัสผิวเราเวลาห่ม แต่ว่าในเมืองไทยหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็มาประดิษฐ์เป็นงานชิ้นเล็กๆก็คือประกอบเป็นกระเป๋า เป็นเครื่องใช้ในครัวหรือว่าในบ้านของเรา
แล้วเทคนิคในการเย็บกระเป๋านี่คืออะไรคะ
เทคนิคในการเย็บกระเป๋าเนี่ยเราจะใช้3วิธีโดยมาตรฐานนะคะโดยทั่วๆไปก็คือ เรียกว่าคลิ้วก็คือถ้าเรามองหรือพูดศัพท์ให้เข้าใจง่ายๆก็คือการ เนาถี่ๆบนผ้า3ชิ้นให้ติดกันนะคะแล้วก็ patchwork ก็คือการต่อผ้าคือการเอาผ้ามาต่อกันโดยใช้เบื้องต้นคือใช้รูปทรงเลยค่ะคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือ hexagon octagon เนี่ยค่ะเอามาประกอบกันเป็น ลวดลายตามจินตนาการนะคะแล้วก็ เทคนิคที่3ก็คือเรียกว่า appliqué appliqué ก็คือเหมือนกับ ที่ทุกคนจะรู้จักกันถ้าทำงาน quilt ก็คือน้องซูหรือซันโบเนตซูก็คือผู้หญิงที่ไม่โชว์หน้าแต่ออกอารมณ์ด้วยท่าทางหรือว่าหมวกนะคะเราก็ ใช้วิธี appliqué คือเอาผ้าชิ้นเล็กๆมาต่อประกอบแล้วก็สอยติดให้เป็นรูปร่างนะคะแล้วต่อไปก็พัฒนาเป็นต้นไม้เป็นวิวหรือว่า เป็นตุ๊กตาจริงๆแล้วเราเอารูปของลูกเรามาแล้วก็จินตนาการเป็น appliqué เป็นรูปของลูกเราบนชิ้นงานก็ได้นะคะ
โอ้โห เห็นไหมคะ เราก็รู้จักแล้วนะคะว่า quilting คืออะไรนะคะ ช่วงหน้าค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า เราจะได้มาดูนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ที่จะได้กระเป๋าปิ๊กแป๊กนี่มาเป็นเจ้าของค่ะ